Say hi ค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะ ใน B'fly lifestyle Willvy ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ pattaya ซิตี้นะคะ แหลมท่าเรือบาริไฮนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อที่จะไปที่เกาะล้านกันนะคะ เห็นว่าอยู่นอกสถานที่อย่างนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วง Willvy Vlog นั่นเองนะคะ ก็ฝากกดติดตามได้นะคะ เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ จะออเดอร์มาดินะคะ เดี๋ยววีทิ้ง contact ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นเรือนะคะ เรือก็จะออกช่วงประมาณเจ็ดโมงนะคะ รอบแรกเนาะ ตอนนี้นะคะ เรือก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากท่าเรือนะอาท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ แล้วมันก็จะมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ที่เกาะล้านเนาะ ตอนนี้เรือกำลังออกนะคะ วีนั่งอยู่บริเวณหัวเรือเลยนะคะ วีก็ถึงโหแสงว่าถึงท่าเรือหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจคัดกรองนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราขึ้นรถคันนี้มานะคะ จากท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้เราถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ อายจัง มีสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นแบบ มุมกระจกข้างหน้า แล้วก็ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแล้วมีแผนว่าจะไปดำน้ำกันนะคะ ที่เกาะไข่มันถ้าวิจำไม่ผิดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไปดำน้ำเก๋ๆเราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ใส่เป็นแบบรัดรูปนะคะ แขนยาวนิดนึง เพราะว่าแดดน่าจะแรงนะคะ เราไปรอบเช้า จะใช้เมดิพิวนะคะ กันแดดตัวนี้ ในการเอามาทาตัวเดี๋ยวทาตัวเดี๋ยวเพราะว่าแดดน่าจะแรงอยู่ เพราะว่าวิใส่ข้างบนเป็นขายาวแต่ข้างล่างเป็นขาสั้นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ เดินไปลงเรือกันนะคะ ไปดำน้ำคือแดดแรงมาก แดดแรงไหมว่าน
แรงว่าลืมลืมตาแทบไม่ขึ้นอ่ะ
คือตอนนี้หยีตาไม่ขึ้นแล้วอะ
ไม่ใช่ตักน้ำอีกทางหนึ่ง
โอ้ยไม่น่าบอกแล้วไม่รอดหรอก อยู่ไกลคนอื่นเขา
นั่งถั่วก่อนอยู่นั่งถั่วก่อนอ่ะขึ้นได้ขึ้นได้
พี่ดู
เราก็ดำน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ก็กำลังจะไปทานข้าวเพราะยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้านะคะก็โหเดี๋ยวทานเสร็จแล้วเติมนิดนึงเนาะ ก็ไปดูภาพบรรยากาศหลังจากดำน้ำแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกก็สนุกดีมีดำน้ำมีเล่นเล่นแบบ อะไรนะเล่น surfboard พายเรือคายักอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนกินข้าววี่ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะเพราะว่าหิวมากนะคะเดี๋ยววี่เอาภาพใน ไอ จี Story วิดีโอใน ไอ จี Story มาแปะไว้ให้แล้วกันนะกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะร้านครัว ชลิตาเออชัวชลิตาคือดีมาก
ดีมาก
ไปนั่งไปลอนดอน
มาเยอะมาก
มันก็จบ
ฉันชอบบรรยากาศร้านนี้ มันกระบองเพชรเยอะมาก
แก่แล้วเดินไม่ไหวแล้ว
วันนี้ ถ้าได้ไปวัดก็จะเห็นฟูดวัดนะคะถ้าไปร้านอาหารก็จะเห็นนิดหน่อยแล้วก็อาจจะไปดูในวิววีรีวิวเอาละกันเนาะไปละ ตอนนี้นะคะวีฟื้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเผลอหลับไปสักแบบงีบประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะเพราะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมีแผนว่าเหมือนจะไปไหว้พระเนาะเดี๋ยวให้ทางอ่ารีสอร์ทพาไปนะคะแล้วก็มีไปกิน ทะเลเผาอืม ทางขึ้นคือแบบโอ้โหแม่ทางขึ้นชันมากอ่ะ โอ้ เออยิ่งกว่าคิดจะกูดอีกแล้วที่เราขึ้นนั่นนั่น
พี่ญี่ปุ่นนะ
ยังยังมีชันกว่านี้อีกเนี่ยนะข้างหน้าเนี่ย
สงสารเขาเลยอ่ะ สงสารคนขับ
โอเค
เสียว เดี๋ยวเขาร้องอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงที่เรียบร้อยนะคะ เป็นองค์หลวง พ่อทวดองค์ใหญ่ทางด้านหลังนะคะ คือแบบทางขึ้นมาคือชันมาก แต่สวยมากอะข้างบน ติดกระดิ่ง คือบนนี้นะคะจะเห็นวิว ด้านล่างของแบบตรงทะเลหมดเลย ที่เราไปแบบไปดำน้ำกันเนาะ ตอนนี้นะคะวีก็มาถึงร้านนะคะ เจตุ้มนะคะบุฟเฟ่ทะเลเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากรอดูคลิปเต็มๆนะคะ ไปดูได้นะคะ ในช่วง Willvy Review นะคะเดี๋ยววีจะทำคลิปแยกให้เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคลิป vlog นะคะ คนดู vlog ก็จะดูดูตรงนี้ใครอยากโอืม นี่คือแผงกุ้งนะคะ กุ้งก็คือขนาดแบบพอดีกินพอดีทานไข่เยอะมากนะคะไข่กุ้ง คนชอบกินปูก็คือแบบปูเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแบบ Good morning ค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เช้าวันที่สองแล้วนะคะ ที่วี่อยู่ที่เกาะล้านนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ทาน breakfast เรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นมาถ่ายรูปเล่นด้านบนนะคะ เพราะว่า สวยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวลองจะหาเดี๋ยวแปะภาพไว้นะคะใน ไอ จี นะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ไปติดตามได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรออยู่ที่ท่าเรือนะคะ เพราะว่ากำลังจะรอขึ้นอ่ะเรือกลับนะคะ รอบเก้าโมงครึ่งเนาะเรือใหญ่ ตอนนี้เราก็แบบมาก่อนเวลาสักประมาณแบบชั่วโมงนิดๆนะคะสรุปแล้วสรุปแล้วก็คือเหมือนจะไม่รอเรือใหญ่กันนะคะ ก็คือจะขึ้นสปีดโบ๊ทกลับ เพราะว่าถ้ารอเรือใหญ่ก็รออีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็ไม่อยากรอแล้วก็เลยนั่งเรือกลับเรือสปีดโบ๊ทกลับเลย เรือแบบใหญ่ๆปกติที่มันวิ่งตามรอบอะค่ะ มันจะอยู่ที่คนละสามสิบบาทใช่ไหมต่อหัวเนาะแต่ว่าถ้าแบบนั่งสปีดโบ๊ทอย่างเงี้ยมันจะมีแบบถ้าเราเหมาลำอะก็แบบพันหกอะไรเงี้ยมันนั่งได้แบบสองคนแต่ถ้าแบบไปจอยกับคนอื่นบ้างด้วยให้มันครบสิบคนก็คนละ คนละ ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยมันก็แบบเออราคามันก็แอบแพงกว่าประมาณแบบเท่าตัวหนึ่งอะจากสามสิบไปร้อยห้าสิบไปสองร้อยอะไรเงี้ยแต่แบบด้วยกับความเขาเรียกอะไรนะร่นระยะเวลามันก็จะเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เรากำลังจะลงสปีดโบ๊ทแบบนี้กันนะคะ คือปกติเราที่รอบแรกเรามาเป็นแบบเรือใหญ่ รอบนี้เรานั่งสปีดโบ๊ทไปเลย ตอนนี้นะคะ เราขึ้นจากสปีดโบ๊ทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เร็วมาก จริงอ่ะ นะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ อาจจะจบคลิปเกาะล้านทำเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่ผิดไม่แบบพลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เจอกัน vlog หน้านะคะ ว่าวีจะไปไหนนะคะ ก็รอติดตามดูกันได้ค่ะ